รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แต่ถ้าบวชแล้วเนี่ยก็แนะนำว่า มันต้องเข้าไป ใช้ชีวิตแบบพระ
จริงๆ
ไม่ควรจะเอาความทุกข์เข้าไปด้วย
ก็อย่างที่ผมคิดก็คือ เราไม่ควรจะบวชตอนที่ทุกข์เอาจริงๆนะเพราะว่ามันเหมือนกับ เข้าไปเราก็ยังทุกข์อยู่เพราะมันอยู่ที่ใจ แต่ถ้าเราเคลียร์ ใจตัวเองก่อน ผมว่า มันจะดีที่สุดถ้าเราบวชในตอนที่ เรามีความสุขและชีวิตเราดี
จริงๆก่อนหน้าที่จะ on air ค่ะ คือจริงๆแล้วเราโดนว่าเยอะกว่า
ว่า
จริงๆแล้ว บทอาจจะไม่เหมาะกับออม บทอาจจะไม่เหมาะกับไมค์หรืออะไรอย่างเงี้ย
บอกว่า
มี cast อื่นไหม
หรือบอกว่าแบบ ออมดูฉลาดกว่าไมค์อะไรอย่างเงี้ย
ได้จริงๆออมต้องโง่กว่าไมค์มากอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าถึงแม้จะดูแบบมั่นใจในบางมุมแต่ก็ขี้น้อยมาก ขี้น้อยแม้กระทั่งว่าคนจะยังดูเขาอยู่หรือเปล่ามันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากผอม
แต่ก็แบบก็หักห้ามใจเอาจริงๆนะเป็นคนแบบชอบกินมื้อเย็นมากซึ่งไม่ดี
กินทุกอย่างอะครับ กินทุกอย่างที่เราอยากกิน
เวลา มันไม่มีให้ออกกำลังกายทุกเย็น
หาเวลาไม่ได้
วันวันหนึ่งทำแต่งานกลับบ้านไปก็ อยู่แต่บ้าน
พอเราทำงานเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง
ทั้งที่คุณรู้ว่าการออกกำลังกายเท่านั้น คือสิ่งที่ทำให้คุณผอม แต่
ไม่เคยออกกำลังกายเลย ไม่ออกกำลังกายมา 10 ปี 20 ปีแล้วไม่ชอบวิ่งไม่ชอบใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ยเลิกงานเหนื่อยเว้ยเหนื่อยเสร็จกินของอร่อยๆกลับบ้านปุ๊บนอน
คออ้าง
สายการบินแอร์เอเชีย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Dr.Jill G5 Essence
สวัสดีครับ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมมาที่สยามสแควร์นะเพราะว่า อยากจะมาแชร์ความรู้สึกให้กับนะคนทุกคนที่อยู่หน้าที่แห่งนี้ ทุกครั้งที่มาที่นี่ไม่เคยได้มีโอกาสแชร์ความรู้สึกเลย วันนี้ไม่ได้แค่เกิดมาคุยนะครับ แต่เกิดมาแชร์ พี่วู้ดดี้ขอแชร์ความรู้สึกกับน้องได้ไหมครับ
อะไรครับพี่
ให้นี่ นึกถึงจ้าเอนึกถึงหน้าผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะพี่ที่บอกให้ตลอดเลยได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหม เป็นลูกเรือ นะฮะแล้วก็บินตลอดเวลาเลย อะไรนะครับ โอ้ ไปกี่เดือนแล้วครับนี่ โอ้คุณแม่ยังเปรี้ยวอยู่เลยนะครับนี่ หายไวๆนะครับเป็นไรฮะ เป็นอะไรนะ
อ๋อไม่สบาย
เป็นหวัดเหรอ
เป็นหวัด
เป็นหวัด ชื่ออะไรอ่ะปกครับปกอ่ะเรียนอยู่ที่ไหนเรียนอยู่ม.6 ครับม.6 ตั้งใจเรียนเป็นคนดีนะครับนี่มอบให้ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมฆครับ
เมฆกับ
เจมส์ครับ
เมฆกับเจมมาทำอะไรที่นี่
มาเรียน
มาเรียน ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากเลยครับอาบด้วยซับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ผมมีอะไรจะให้ครับอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ขอแชร์ความรู้สึกกับพี่นะครับ
Thank you so much ค่ะ
You're very welcome ขอบคุณครับ ปึ๊บนี่ ก็ให้ความรักไปความรักเนี่ยจะไปช่วยเยียวยาทำให้โรคภัยไข้เจ็บนั้นมันหายไปให้หมดโอเคนะครับ ขอบคุณครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออยค่ะ
ชื่อออยพี่ชื่อวู้ดดี้นะครับสวัสดีครับ มาทำอะไรมาทำอะไร
เดินเล่นครับมากินข้าวครับ
เหรอมาบ่อยอะสยาม
ไม่บ่อยครับพี่ว่างวันหนึ่งก็เลยแวะเข้ามา
ทำไมวันนี้ไม่มีคิวถ่าย
จริงๆมีทุกวันแต่วันนี้กองเลิกเร็ว
รู้สึกไงบ้างที่เราหน้าตาดีที่สุดในสยามสแควร์ ในทัศนคติของพี่ เคยทำอะไรที่แบบสุดติ่งที่สุด
โดดเรียนครับ
โดดเรียนแล้วเราอะ เป็นยังไงบ้างทำงานมีแต่คนหน้าตาดีเดินผ่านมาผ่านมาแถวนี้
ก็รู้สึกเพลิดเพลินกับการทำงาน
ไม่เคยเหนื่อยไม่เคยเบื่อ ขอบคุณนะครับ คนไหนสวยที่สุด ไลค์เลย
มาเรียนพิเศษ
มาเรียนอะไรครับเรียนอะไรวิชาอะไร
มาเรียนภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ How do you do? How do you do? น่าสิพี่ก็เขินเหมือนกัน How do you do? How do you do? ขอแชร์ความรู้สึกอ่านว่า
สุดยอดครับ
นายสุดยอดมากส่วนของเรานี่เลย
ไลค์เลยครับ
นั่นแหละวันนี้ขอแชร์โค้กแชร์ความรู้สึกในวันนี้ขอมอบไปกับทั้งคู่ขอบคุณนะครับที่มาทักทายกัน บางทีคนเราอาจจะอายไม่กล้าบอกความรู้สึกต่อกันและกันหรือไม่อายก็แค่หยิบโค้กขึ้นมาแล้วก็แชร์ความรู้สึกได้เลยกว่า39 อีโมติคอนครับแต่ save อันสุดท้ายไว้ให้กับพี่น้องชาวไทยครับที่ติดตามรายการเกิดมาคุยมาโดยตลอด กอดที่นี่ เอ้าเป็นยังไงอะ
แต่ถ้าบวชแล้วเนี่ยก็แนะนำว่า มันต้องเข้าไป ใช้ชีวิตแบบพระแต่ไม่ควรจะเอาความทุกข์เข้าไปด้วย
จริงๆ ก็อย่างที่ผมคิดก็คือ เราไม่ควรจะบวชตอนที่ทุกข์เอาจริงๆนะเพราะว่ามันเหมือนกับ เข้าไปเราก็ยังทุกข์อยู่เพราะมันอยู่ที่ใจแต่ถ้าเราเคลียร์ใจตัวเองก่อนผมว่า มันจะดีที่สุดถ้าเราบวชในตอนที่ เรามีความสุขและชีวิตเราดี
งั้นถามคุณว่าในใจตอนนี้มีอะไรที่มันค้างคาอยู่ไหม
ก็น่าจะมีอยู่เรื่องเดียว
เรื่องที่เป็นข่าว
เรื่องที่เป็นข่าวตอนนี้ก็คือเรื่องของแม็กซ์เวลล์ที่ค่อนข้างกังวลอยู่แล้วมันก็ยังติดอยู่ในใจ